ครับมาติดตั้ง P-SAVE นะครับอันนี้ Honda CRV นะครับ เครื่อง 2.0 นะครับ Gen 3 ติดตั้งไปแล้วนะฮะ2ตัวใครใช้รุ่นนี้อยู่ก็ไปติดตั้งเองได้นะฮะสั่งไปติดตั้งเองได้หรือโทรนัดผมไปติดได้นะก็มันจะมีท่อยางสั้นๆนะครับ จากหม้อกรองมาเข้าในปีกผีเสื้อนะฮะยางจะประมาณคืบเดียวนะฮะ ก็ใช้ไขควงสี่แฉกเล็กนะฮะไข หรือประแจก็เบอร์ 5.5 นะครับประแจบล็อกได้ นะครับไขหัวท้ายเนี่ยมีเข็มขัดรัดอยู่ นะครับใช้ไขควงสี่แฉกเล็กหรือประแจบล็อกเบอร์ 5.5 Honda จะใช้ 5.5 หมดฮะ ตัวตรงกรองนี่นะฮะใส่รหัสW นะฮะ W บางนะครับมันจะมีขอบล็อกอยู่ไม่มีเคลื่อนไม่มีหลุดไปไหนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ปีกผีเสื้อนี่รหัส HD นะฮะตัวนี้ยกขึ้นน่าจะเห็นแล้วอันนี้ใส่ไปแล้วเนี่ย รหัส HD มันอยู่ก่อนในปีกผีเสื้อนะ เอาด้านแหลมเสียบเข้าไปนะก็จะอยู่อย่างเงี้ยตลอดไปฮะมีหมดอายุ ไม่มีผุมีเคลื่อนไปไหนนะฮะ ขนาดรอบวงนี้เขาทำมาสำหรับ Honda เลย นะฮะใส่ตัวนี้1ตัวแล้วก็ตัวนี้1ตัวนะฮะรหัส W แล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับ ใครใช้อยู่นะครับ Honda CRV รุ่นนี้นะฮะ Gen 3นะครับอันนี้ตัวขับ2นะครับ Gen 3นะฮะสั่งติดตั้งเองได้นะครับหรือโทรหาผมนะครับที่กรุงเทพนะฮะ ปุ้ยนะครับ P-SAVE ห้วยขวาง 0917586464 นะครับ ครับ